ถ้าเกิดหนูได้เงินหนูก็จะเอาไปแบ่งเบาภาระคุณยายค่ะ
อ่าแล้วคุณแม่ล่ะลูก
คุณแม่หนูเป็นโรคประสาทค่ะ
คุณแม่ป่วย
แล้วต้อง ต้องใช่ค่ะ แล้วก็ต้องกินยาตลอดเลย
อืม
ทำให้ร่างกายของคุณแม่ ไม่แข็งแรงค่ะ วันนั้นแม่หนูก็ไปทำงานค่ะ
อืม
แล้วทีนี้ แม่หนูก็ทำงานไม่ไหวเหนื่อยค่ะ
อืม อืมอืม
แล้วคุณยายก็มาบอกหนูว่าแม่หนูเสียชีวิตแล้วค่ะ
ตอนนี้สภาพจิตใจเป็นยังไงบ้างลูก
ตอนแรกก็ร้องไห้สองสามวันค่ะ
อืม
ทีนี้คุณยายก็บอกว่า ให้เข้มแข็งนะลูก หนูก็คิดว่าร้องไห้ไปก็ไม่ได้อะไรอะค่ะ
อืม
ต้องเข้มแข็งไว้ ถ้าเราไม่เข้มแข็งแม่เขาอาจจะเป็นห่วง
อืม
ไม่อยากให้แม่เขาเป็นห่วง อยากให้แม่ไปดีอะค่ะ
ขนุน นี่เขามาแล้วขนุน รอเขานานป่ะ
นานค่ะ
นะ โอ้โหเขาขอโทษอ่ะเอางี้แล้วกัน เดี๋ยวเขาจะพาขนุนเนี่ยไปเที่ยว
ไปซื้อของเหรอคะ
ไปขโมยของแล้วเราก็กลับกันจ้ะ
จะบ้าเหรอ
เขาหยอกเล่นนะ ขนุนจ๋าตกลง ขนุนน่ะชอบค่ะป้า
ถ้าพี่มีแฟน หนูไม่เอา
อุ้ย ขนุน
แน่แฟนใครนอรูปหล่อเข้ามานั่งจอจีบฉันตั้งนาน ทราบมาว่าเธอแต่งงานแล้วมีแม่บ้านคอยห่วงเสมอ หนูไม่เอาคนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวแฟนเจอ หนูไม่เอากลัวแฟนเธอถ้าแฟนเพลอมาหน่อยก็ดี อุ๊ยแฟนใครนอยังหนุ่มเป็นเจ้าบุญทุ่มทุ่มเงินทุกที ทุ่มดีหุ่นดีมาดีแม่มาเสียทีมีแฟนควงเดินหนูไม่เอาคนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวไม่เพลินหนูไม่เอาไม่ต้องเชิญแต่มีเงินนี่สิคิดก่อน หนูไม่เอาคนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวไม่เพลินหนูไม่เอาไม่ต้องเชิญแต่มีเงินนี่สิคิดหนัก หนูไม่เอา คนมีแฟนจะควงแขนก็กลัวไม่เพลินหนูไม่เอาไม่ต้องเชิญ แต่มีเงินนี่สิคิดหนัก หนูไม่เอา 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 ก็หนูไม่เอา